สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานในงานเดินวิ่งเขาชะโงกซูเปอร์ฮาล์ฟมาราธอน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้า นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณ Leaders Coffee กิจกรรมโซนแอดเวนเจอร์ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ทรงเป็นประธานในงานเดินวิ่งเขาชะโงกซูเปอร์ฮาล์ฟมาราธอน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้ทรงพระดำเนินนำข้าราชการ นักเรียนนายร้อยและประชาชน เดินวิ่งระยะทาง หนึ่งพันสามร้อย เมตร เส้นทางบริเวณอ่างเก็บน้ำหลังโรงพยาบาล โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ซึ่งปัจจุบันได้จัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเขตทหาร ตามนโยบายของกองทัพบก เพื่อให้บริการด้านสันทนาการแก่กำลังพลและประชาชนทั่วไป ประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมเลื่อนข้ามลำน้ำ กิจกรรมยิงธนู กิจกรรมบีบีกัน กิจกรรมปาโป่ง กิจกรรมพายเรือคายัก และกิจกรรมปั่นจักรยานท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ชมพันไม้หายากของจังหวัดนครนายก เปิดให้บริการทุกวันเสาร์วันอาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา โอกาสนี้ทรงปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดลงในอ่างเก็บน้ำ ซึ่งกรมประมงโดยสำนักงานประมงจังหวัดนครนายก น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย เพื่อขยายพันธุ์ตามธรรมชาติจำนวน เก้าสิบเก้า ตัว อาทิ ปลาบึก ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง และปลายี่สกไทย ต่อจากนั้นทรงปลูกต้นจามจุรีจำนวนหนึ่งต้น ซึ่งเพาะพันธุ์ต้นกล้ามาจากต้นจามจุรีที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงปลูก ณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้า โดยขณะนี้มีการเพาะเมล็ดเพื่อขยายพันธุ์ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ เป็นประโยชน์ต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ภายใต้การดำเนินโครงการรักจามจุรีทรงปลูก ซึ่งได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและชุมชนทั่วประเทศ สำหรับงานเดินวิ่งเขาชะโงกซูเปอร์ฮาล์ฟมาราธอน จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดนครนายก และโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ให้เป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไปอย่างกว้างขวาง ทั้งยังส่งเสริมให้มีการออกกำลังกาย เพื่อให้กำลังพลโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า หน่วยราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตลอดจนเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำไปสู่การสร้างเครือข่ายสุขภาพ และพัฒนาสัมพันธภาพระดับบุคคลและหน่วยงาน เมื่อทรงพระดำเนินถึงเส้นชัยแล้ว ได้ทอดพระเนตรการออกร้านการกุศลงานเดินวิ่ง เขาชะโงกซุปเปอร์ฮาล์ฟมาราธอน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากร้านจำหน่ายอาหาร และสินค้าผลิตภัณฑ์แปรรูปในพื้นที่จังหวัดนครนายก อาทิ ข้าวคลุกกะปิ ข้าวหมกไก่ ขนมจีนน้ำยาปู หมูฮ้อง แกงส้มเนื้อปลากระพงยอดมะพร้าว ข้าวขาหมูและขนมไทย โอกาสนี้ทรงเยี่ยมประชาชนชาวจังหวัดนครนายก ที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด ประชาชนต่างปลื้มปิติเป็นล้นพ้น จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลโทอุดมแก้วมหา ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า นำผู้สนับสนุนการจัดงานเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก และพระราชทานรางวัล แก่ผู้ชนะเลิศในงาน เดินวิ่งเขาชะโงกซุปเปอร์ฮาล์ฟมาราธอน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทต่างๆ ประกอบด้วย ระยะทาง สามสิบสาม กิโลเมตร ระยะทาง สิบหก กิโลเมตร และระยะทาง สิบ กิโลเมตร รวม หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน นอกจากนั้นได้พระราชทานรางวัล แก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันยิงปืนการกุศล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่สิบ คน และผู้ชนะเลิศการแข่งขันเครื่องบินเล็กจำนวน แปด คน ทั้งนี้รายได้จากการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย